สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับส้มและ Love Story Tarot เหมือนเดิมนะคะ ก็อาทิตย์นี้นะคะส้มมากับ Energy ของ Love Situation นะคะ ที่เป็นสถานการณ์เกี่ยวกับความรักนะคะ ก็คือวีคที่แล้วไม่ได้มา <laughs> นั่นแหละค่ะ เพราะว่า Energy ไม่ได้ทุกคนคือแบบว่า อืม ก็เลยแบบพักอ่านไพ่ก่อนนิดนึง แต่ว่า Energy ของอาทิตย์นี้นะคะ เป็น Energy ทั่วไปเนาะ ที่แบบอ่านโดยทั่วไปนะคะ เป็นอาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าพลังงานหรือ energy ของอาทิตย์นี้คือแบบน่ารักมาก คือแบบส้มตื่นเต้นกับ energy ของ วีคนี้มากๆนะคะ อยากให้ทุกคนรับพลังงานบวกไปกันเยอะๆนะคะ ก็ขอให้ตรงกับทุกคนเนาะ โอเค คือส้มอะ วีคเนี้ยอยากจะอ่านเป็นแบบ ทั้งสามสถานะเลย ทั้งคนโสด คนโสด คนมีคู่ แล้วก็คนที่แบบ เอ้ย เหมือน เหมือน เหมือนรอใครสักคน เหมือนสถานะไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คือมันอ่านได้ทั้งหมดเลยอะ คือส้มไม่อยากเจาะจงไปใน ในรูปแบบไหนเลยอะ ของ ของพลังงานของวีคนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตรงนี้มี เราเปิดมาด้วยสองถ้วยเลยค่ะ อย่างที่รู้ อย่างที่รู้ๆกันเนาะว่า เออ ไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ของคู่แท้ หรือเป็นรักแท้ หรือเป็นความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาพร้อมกับ Nine Pentacles นะคะ คือ โอ้ย King of Pentacles เออ ผิดละหนึ่ง เครื่องบินมา โอเค เมื่อกี้เครื่องบินมานะคะ ก็เลยแบบว่าตัดไปนิดนึง <laughs> ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นไพ่ของรักแท้คู่แท้นะคะ การพบเจอใครสักคนที่เป็นเหมือนความรักที่แท้จริงนะคะ รักเอยเตยหอมใดๆหนึ่ง <laughs> คือสำหรับคนโสดเลยนะคะ คุณ อุ๊ย คือจริงๆพลังงานที่อ่านในวีคนี้มันไม่จำเป็นที่จะเกิดขึ้นภายในวีคนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่เกินสามเดือนหกเดือนก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ สำหรับคนโสดคุณแบบเตรียมตัวหนึ่งนะคะ อาจจะเจอกับเนื้อคู่นะคะ เนื้อคู่ที่เป็นเหมือนความรักครั้งใหม่ๆเลยก็ได้เนาะ เป็นเหมือน เป็นเหมือนรักแท้ เป็นเหมือนเขามามอบ เขาเลย เขาเรียกว่าเจอคนที่ทำให้เรารู้ รู้สึกถึงความรักอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุดินอย่างที่บอกนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุดินกันพฤษภ พฤษภมังกรเนาะ ใช่ แต่พฤษภมังกรนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบมีความแบบมั่นคงแล้วนะคะ ทั้งฐานะการงานและการเงิน เออ เอาสิ ใดๆก็คือเพียบพร้อมนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุที่เยอะกว่าก็ได้นะคะ หรือจะอายุเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่อยาก specific เนาะ โอเค ใดๆก็คือการเงินก็คือปัง หรือนะคะสำหรับคนที่ เอ่อ มีคู่อยู่แล้ว หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ ก็อาจจะได้มีการขยับขึ้นไปนะคะ อาจจะพูดคุยกันเรื่องของ commitment หรือว่าพูดคุยกันเรื่องสถานะ อาจจะได้ commitment ที่แบบ เอ้ย มั่นคงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะได้แบบว่ามีความรักที่ถึงขั้นแบบเขาเรียกอะไรอะ ขยับขึ้นไปให้มีความแบบมั่นคงขึ้นนะคะ อาจจะแต่งงานหรือคู่ คู่ที่แต่งงานกันอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีการทำอะไรเกี่ยวกับ ที่เป็นทำร่วมกันนะคะ ที่ทำให้เหมือนชีวิตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ ไพ่ใบแรกมันก็แบบว่าก็ดื้อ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 ไม่ไหวแล้วนะคะ ต่อไป The Star นะคะ The Star และ King of Swords ค่ะ สำหรับคนโสดเลยนะคะ อืม ใดๆก็คือ เขาคนนั้นหรือคุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ popular นะคะ ในสายงานของตัวเอง ใน ในแถบๆที่ตัวเองอยู่ หรือในแบบมหาลัย หรือในสังคมที่ตัวเองอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้สวย ไม่ได้หล่อ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเนาะ อันนี้สำหรับเขาหรือสำหรับคุณก็ได้นะคะ หรือคุณใครก็ตามที่เป็นคนโสดหรือเพิ่ง เพิ่ง move on มาจากอะไรที่แย่ๆนะคะ ตอนนี้คุณแบบเหมือนได้รับ energy ใหม่ๆนะคะ เหมือน เหมือนมีความหวังกับเส้นทางใหม่ๆ แล้วมันทำให้เราพอมีพลังงานที่ดีนะคะ ทุกอย่างรอบข้างหรือว่าแม้แต่ตัวเราเองนะคะ ทุกอย่างมัน มันดูดีขึ้น มันดูวิ้งวับแพรวๆมากขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะ อย่างมาที่ King of Swords เนี่ย ถ้ามองว่าถ้า ถ้าเป็นคนโสด คนที่คุณจะเจออาจจะแบบค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบว่าสื่อสารชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาด เป็นคนที่ เอ่อ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สื่อสารตรงไปตรงมาอะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นคนที่ฉลาดด้วย อืม เป็นคนเก่งคนฉลาด แล้วก็คำพูดอาจจะแบบว่าค่อนข้างที่จะตรงนั่นเองนะคะ ก็ระวังดีๆ หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นคุณเองนะคะ สำหรับคนที่กำลัง move on อะไรออกมาแล้วแบบตัดสินใจนะคะ ที่จะเดินหน้าต่อหรือว่าเราตัดสินใจได้แล้วว่าโอเคเรา เราจะทำยังไงต่อไป แล้วก็เหมือน move on ได้สำเร็จนั่นเอง โอเคนะคะ ต่อไป อันนี้ Reverse Versus ดีมากเลย จริงๆ King of Wands นะคะ มาพร้อมกับเก้าถ้วยจ้า เก้าถ้วยจ้า ใดๆก็คือ ใดๆก็คือคนโสด หรือว่าคนไม่มีคู่ หรือว่าคนที่เพิ่ง move on มา อย่างที่บอกคุณเจอ passion ของตัวเอง เจอทางของตัวเอง เจอ เจออะไรที่ทำให้คุณแบบ ผลักดันให้คุณเดินไปข้างหน้าอีกครั้งได้นะคะ ตรงนี้มี passion ขึ้นมาค่ะ Follow your heart and soul to sing with joy นะคะ อย่างที่บอกคุณอาจจะเจอคนที่ทำให้คุณหัวใจเต้นตึกตักอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเขาเรียกง่ายๆอะไรนะ เขาเรียกง่ายๆก็คือแบบว่าเหมือนมี passion กับเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งนะ จะไปเจอใครเอ่ยนะคะ มาพร้อมกับเก้าถ้วยแบบนี้นะคะ ส้มค่อนข้างที่จะมองไปถึงคนที่เพิ่งจะ move on หรือคนที่กำลังโสดอยู่นะคะ อย่างที่บอกว่า คุณน่าจะ move on ได้สำเร็จเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะ move on จากคนเก่า หรือว่า move on จากเรื่องไม่ดีใดๆก็แล้วแต่เนาะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เรา เรา เราสามารถจัดการความรู้สึกที่ไม่ดีพวกนั้นออกไปได้หมดละ อาจจะไม่ได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโอเค ทุกคนมัน มันมีเรื่องของความทุกข์ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วธรรมดา แล้วแต่ว่าใครจะจัดการได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ คุณอาจจะจัดการได้ค่อนข้างที่จะเคลียร์แล้วนะคะ สำหรับ energy ที่ไม่ดีในช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้คุณอาจมาพร้อมกับ passion ใหม่ๆ มีเสน่ห์มากขึ้น สวยมากขึ้น แบบหล่อปังมากขึ้นนะคะ โอเค หรือบางคนอาจจะมองได้อย่างคือบางคนอาจจะแบบไปโฟกัสที่เรื่องอื่นเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินการงานหรือโฟกัสที่ตัวเองเนาะ ก็คือสวย เอ่อ อะไรนะ <laughs> สวยสวยละเลยมาก กลายเป็นคนที่แบบว่า โอเค ไม่ ไม่ค่อยแบบ ไม่โฟกัสเรื่องความรักก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ อาจจะกลับมาลงทุนกับตัวเอง แล้วก็แบบใน way ของตัวเองที่ตัวเองอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า energy ดีมาก แต่ขอนิดนึงนะคะ นิดนึงเลย <laughs> โอเค มันจะมีไพ่ของห้าไม้นะคะทุกคน แล้วก็มีไพ่ของ Judgment นะคะ เอ่อ อย่างที่บอกว่ามันจะมีพลังงานหลักๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ เอ่อ พยายาม move on มาจากคนเก่าๆนะคะ กับความสัมพันธ์เก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆที่แบบ เอ่อ เสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกข์ใจใดๆก็ตามนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น energy นะที่ส้ม เอ่อ รู้สึกถึงนะคะ คนคนนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณมี passion อีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ เป็นคนที่เพิ่งจบกันไปหรือยังมีประเด็นกันอยู่ หรือมองอีกทางหนึ่งก็คือ ในขณะที่ energy คุณกำลังจะไปได้ดีนั้นนะคะ หรือคุณกำลังที่จะแบบเจอ way ใหม่นะคะ เจอ way ใหม่คนใหม่ คนเดิมๆอาจจะย้อนกลับมาก็ได้ ไม่อยากจะพูดจริงๆ คนเดิมๆอาจจะย้อนกลับมาทำให้ เหมือนทำให้คุณแบบกลับไปย้อนมองอะไรบางอย่างได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ มันเกิดการ มันอาจจะเกิดการทำให้คุณแบบทบทวนได้มากขึ้นว่าที่ผ่านมามันเป็นแบบไหนยังไงอะไรยังไง สำหรับคนที่มีประเด็นที่เข้าใจผิดกันนะคะ อาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้ไม่มี ไม่มีใครผิดเลย หรือว่าอาจจะผิดทั้งสองคนแต่ว่ามีประเด็นกันมานะคะ มันอาจจะทำให้คุณอยู่ในช่วงเวลาที่แบบทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า โอเค มัน มันต้องจบลงจริงๆไหม หรือว่าควรกลับไปนะคะ ยังคงมี passion อยู่ไหม หรือหมดไปแล้ว อะไรแบบนั้น หรือควรกลับไป หรือเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วจริงๆ หรือเปล่านะคะ มันเกิด มันจะทำให้คุณแบบเกิดการที่ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ตระหนักอีกครั้งหนึ่งสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะบอกว่าตรงนี้นะคะมี <laughs> past life relationship นะคะ แล้ว pay attention to the red flag นะคะ แน่นอนว่าคนคนนี้นะคะเป็น energy เดิมๆ เป็นคนเก่าๆในชีวิตนะคะ หรือในความเชื่ออีกแบบนึงก็คือเป็นคนที่ตามมาในอดีตชาติเลยก็ว่าได้ เป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถอธิบายได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถที่จะตัดออกไปได้ง่ายๆนั่นเอง มี มันจะส้มรู้สึกได้ถึงการที่แบบมันจะทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้คุณแบบรู้สึกว่าทำไมกับคนคนนี้เราถึงตัดไม่ขาด ทำไมกับคนคนนี้ถึงได้มีอุปสรรคเยอะมากขนาดนั้น ทำไมถึงคนคนนี้ถึงได้มีผลต่อชีวิตเรามากขนาดนั้นนะคะ มันจะมีบางอย่างที่ทำให้คุณแบบ โอเค ตระหนักรู้หรือว่าได้รับสายบางอย่างนะคะ ส้มถามไพ่ว่ามีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อีกหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะมีการเตือนนิดนึงนะคะ แล้วดูไพ่ <laughs> แต่ต้องมองว่า energy ของวันนี้ก็ ก็ยังคงดีอยู่นะคะ มี The Moon ค่ะ มีห้าเหรียญค่ะ และมีสิบไม้ค่ะ ต้องมองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ สำหรับใครที่แบบเป็นคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์นี้เคยทำให้คุณคิดมาก คิดกังวลมาแล้วในอดีตมากๆด้วยนะคะ ทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ ลำบากใจ เจ็บปวดนะคะ มากๆสำหรับ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้นะคะ สำหรับคนคนนี้ อืม แต่ไม่นานค่ะ หรือตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไปเลย คุณจะ free yourself มากขึ้นนะคะ ก็คือ the fool ก็คือเป็นปลดปล่อยตัวเองได้มากขึ้น อย่างที่บอกมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างหรือความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้ที่แบบทำให้คุณทบทวนแล้วก็ตระหนักได้ว่าความสัมพันธ์นี้ควรเป็นไปยังไงนะคะ แต่ส้มมองจากไพ่แล้วคนคนนี้ <laughs> น่าจะเป็นคู่ของคุณนั่นเอง เป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับรักแท้ที่จะต้องมีบททดสอบมากมายนะคะ ไพ่ปิดท้ายวันนี้ Flirt ค่ะ อ๋อ ใช่ ไพ่พี่นางฟ้านะคะ Extend your light-hearted energy to others นะคะ มันอาจจะมีการหวนกลับมาให้ได้เหมือนภาษาบ้านๆเราก็คือเหมือนการมาจีบกันใหม่อะไรแบบนั้นนะคะ สำหรับคนที่เป็นคู่กัน คุณอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้ต้องแบบผิดใจกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะคะ ทั้งมีคู่ทั้งคนโสดนะคะ หรือคนไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีบางอย่างเชื่อมโยงเข้าหากันนะคะ ไม่ใช่บังเอิญ หรือพูดง่ายๆว่าน่าจะเป็นคู่นะคะ ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ บางคนจะเป็นคู่แท้ เป็นคู่ เป็นเนื้อคู่อะไรแบบนี้นะคะ ที่มีบททดสอบเข้ามาให้ได้เรียนรู้ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ก็เช่นกัน แต่มันจะมีข่าวดีค่ะ จะมีข่าวดีเสมอในเรื่องของเวลาที่พวกคุณแบบไกลห่างกันหรือทะเลาะกันอะไรเงี้ย คุณก็จะยังกลับมาคืนดีกันเสมอนะคะ แล้วก็พูดง่ายๆเลยก็คือแบบคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนั่นเองนะจ๊ะทุกคน <sighs> แล้วก็คนที่ใช่มักจะวนกลับมาเจอกันเสมอนะคะ สำหรับใครที่แบบไม่สนใจ energy เก่าๆเดิมๆแล้ว ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนมีทางเลือก มีทุกคนมีเอ่อสิทธิ์เลือกที่จะใช้ชีวิตเสมอนะคะทุกคน energy สำหรับวันนี้ก็ดีมากนะคะ สำหรับส้มส้มมองว่าดีมากทั้งสำหรับคนโสดที่จะเจอคนคนนี้ในอนาคตที่อาจจะเป็นแบบจาก past life ที่แบบเป็นคนเป็นคู่จากอดีตชาติเป็นคู่แท้นะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะเจอเอ่อถูกเลื่อนลำดับในความสัมพันธ์ไปเป็น commitment ที่เอ่อมั่นคงนะคะ มากขึ้น แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ปัญหาใดๆจะจบลงไปนะคะ ก็จะกลับมาคืนดีกัน ปัญหาที่จะมีอนาคตหรือว่าที่มีอยู่นะคะ ก็จะปรับความเข้าใจด้วยกันได้ดีนะคะ หรือสำหรับคนที่แม้แต่ว่าคนที่ เลือกที่จะโสดนะคะ คุณจะเจอกับ passion ในเส้นทางที่คุณเลือกนะคะ คุณจะ มั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ หันมาลงทุนกับตัวเองมากขึ้น สวยหล่อปังมากขึ้นค่ะ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบเหมือนเดิมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ส้มเหมือนเดิมนะคะ รับพลังงานบวกไปเยอะๆเลย แล้วเจอกันใหม่ วีคหน้าค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ